ก่อตัวอีกแล้วจับตาพายุโซนร้อนเนพตักจ่อขึ้นถล่มฝั่งเส้นทางฝน ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ตอนเที่ยงและตอนเย็นณขณะนี้บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้างหรือบริเวณพื้นที่ไหนฝนเริ่มหยุดตกกันแล้วจากการสลายตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากพายุโซนร้อนเจิมปากาสลายตัวนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับอย่าลืมแจ้งพิกัดสถานที่ด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งนะครับล่าสุดในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าพยากรณ์อากาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากพยากรณ์ฝนตามโมเดลรวมถึงนะครับการจับตาพายุโซนร้อนเนพตักพายุลูกต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลกันเลยนะครับ พยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าโดยนะครับร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและประเทศลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะดังกล่าวเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกมีฝนตกหนักในบางแห่ง และจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักรวมถึงปริมาณฝนตกสะสมไว้แล้วนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนตั้งแต่พังงาขึ้นมาจะมีกำลังแรงโดยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้พยากรณ์อากาศภาคเหนือ วันนี้ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีตกหนักบางแห่งบริเวณเชียงรายพะเยาลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์ ส่วนภาคกลางในวันนี้ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ตั้งแต่พังงาขึ้นมา บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ และนะครับล่าสุดเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันอาทิตย์ จนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันจันทร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง เน้น เชียงราย ตาก ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่สีแดง เน้น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ตั้งแต่พังงาขึ้นมาจะมีกำลังแรงนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ อัปเดตโมเดล สิบสี่ นาฬิกา คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนะครับในวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุเจิมปากาบริเวณอ่าวตังเกียบ่ายนี้เริ่มขยับไปทางเกาะไหหลำแล้วนะครับซึ่งนะครับการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเริ่มลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบริเวณภาคเหนือด้านตะวันออกด้านรับลมฝั่งตะวันตกภาคอีสานทั้งภาคภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนบน ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงประกอบกับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณอ่าวเบงกอลทำให้มีการดึงความชื้นไปในช่วงแรกทำให้ภาคอีสานมีฝนลดลงแต่ภาคอื่นๆยังคงมีฝนได้ตามปกติในช่วงบ่ายถึงค่ำโดยเฉพาะนะครับด้านตะวันตกของภาคต่างๆหลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวในอ่าวเบงกอลจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนและจะเคลื่อนที่ไปบริเวณประเทศอินเดียต่อไป โดยจะเหนี่ยวนำทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่องด้านตะวันตกของภาคต่างๆ สามสิบ กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงประกอบกับจะมีร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาลาวและเวียดนามทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้อีกแล้วนะครับและจะมีการก่อตัวของพายุลูกใหม่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทำให้ยังคงมีฝนตกกระจายได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำตามปกตินะครับโดยสรุป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นเกือบทุกภาคโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานและตามด้านตะวันตกของทุกภาคยกเว้นบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง ฝนจะน้อยนะครับในช่วงนี้หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะตกได้โดยจะเน้นด้านตะวันตกของประเทศไทยเพราะจะมีการดึงดูดความชื้นจากพายุไซโคลนในบริเวณอ่าวเบงกอลในช่วงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม และวันที่ สี่ สิงหาคมฝนจะตกตามปกติในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าอันหนึ่งนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดลต่างๆจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนอกจากพายุเจิมปากาอีก สองถึงสาม ลูกนะครับขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลยังจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องแอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านร่วมวางแผนนะครับในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่รวมถึงนะครับผู้ที่วางแผนจะเดินทางในระยะเวลา สิบ วันล่วงหน้าต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำ สิบ ดับเบิลยู หรือนะครับพายุโซนร้อนเนพตักซึ่งนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำ สิบ ดับเบิลยู ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเนพตัก เนพตักแปลว่านักรบที่มีชื่อเสียงของชาวเกาะคอสไร ตั้งโดยสาธารณรัฐสหพันธรัฐไมโครนีเซีย ซึ่งขณะนี้อยู่ทางด้านทิศใต้ของประเทศญี่ปุ่น หรือนะครับละติจูด ยี่สิบจุดหนึ่ง องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยนะครับ มีทิศทางการเคลื่อนที่ทางทิศเหนือเข้าใกล้บริเวณประเทศญี่ปุ่นต่อไป โดยพายุลูกนี้ไม่เข้าไทยนะครับ และไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องนะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของพายุ รวมถึงการประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา แอดมินจะรีบนำประกาศแจ้งเตือน มาประกาศให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับ ผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนะครับ กลุ่มฝนในวันนี้เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา จะเน้นบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนนะครับ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ จะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายบริเวณประเทศไทย เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย บริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก ภาคตะวันตกนะครับ หลังจากนั้นเที่ยงคืน คืนของวันที่ ยี่สิบห้า ต่อคืนของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนเล็กน้อย จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างด้านตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนในบางพื้นที่ ภาคเหนือทางตอนบน ภาคตะวันตก ภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนบนนะครับ นอกนั้นมีลักษณะของกลุ่มฝนเล็กน้อย และในบางพื้นที่นะครับ อาจจะมีตกข้ามวันข้ามคืนได้ ที่บริเวณภาคตะวันตก ภาคเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ทางตอนบนนะครับในบางพื้นที่ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับในวันนี้ ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยนะครับ กลุ่มฝนในวันนี้ จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคใต้ทางตอนบน ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีลักษณะของกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับผม
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ